เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตาย แทนน้องได้อีหลี ถึง
โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาจริงๆ หมู่บ้านขนาดกลางขนาดเล็กก็ไม่ธรรมดานะคะตอนนี้ทุกกลุ่มวัยเหมือนกัน สังเกตเอวแต่ละอ้ายไม่ธรรมดา มีหน้าล่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดเป็นหุ่นดีจะเต้นแอโรบิกเป็นประจำ
น้องเห็นใจ
ช่วงของครูดาวแล้วนะคะตอนนี้
ย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันอ้ายตายสิให้นำบ่ยามอ้ายท้อปลอบบ่ คนดีอยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล นอนอ ชีวิตของคนก็ซอ น้องพอสิให้นำบ่ ชีวิตผู้ชายบ่หล่อ น้องพอสิให้นำบ่
ขอเสียงปรบมือดังให้กับหมู่สิบเอ็ดน้องที่เพิ่งสังเกตเห็นรองเท้าสี่หนุ่มข้างหลังแสดงว่าตอนเกษียณเขารักเกือบเจ้าเป็นหมวยงด สุดยอดเลยนะคะวันนี้นะคะหมู่สิบเอ็ดผ่านไปเรียบร้อยนะคะ อาจารย์สนามลืมบุญพระเวทเลยเด้อไอ้งดเด้อไอ้เอ็นไอเอ็นเลยเด้อเกษียณอายุราชการแล้วนะคะคุณอาจารย์สมานจันทร์ศรีเมืองคุณครูทองยศเกียรตินานะคะเกษียณอายุแล้วท่านสอบตพันวิไลโอ้ทุกหลากหลายชื่นชมพี่น้องชาวตำบลหนองฮีที่จัดกิจกรรมแบบนี้ค่ะการดูแลสุขภาพหลากหลายช่วงอายุตั้งแต่เด็กอนุบาลเจี๊ยบๆจนถึงรุ่นประถม คู่เลยเราอะ
โอ้สำนีกันหลายได้สามสิบเลยเลย
มันหัวหลายเนาะ เป็นหมู่บ้านขนาดกลางนะคะ อันนี้อ่ะเราเริ่มจัดแถว
หมู่บ้านขนาดกลางในเกณฑ์เราให้นะครับสามสิบขึ้นนะครับไม่เกินห้าสิบนะครับ
ค่ะ โอเค
ดนตรีพร้อม พี่น้องหมู่สิบเอ็ดพร้อม พร้อมหรือยัง ดนตรีครับดนตรี
กำลังกำลัง <laughs> พยายามเรากำลังหา
หมู่สิบเอ็ดนี่ก็โมเมนต์ธรรมดาได้เป็นหมู่ที่ คาดว่าจะได้รางวัล
บอกคาดว่า
ประเภทเต้นอยู่ตลอด
<laughs> ไม่เคยหยุดสักทีนะคะอยู่ที่ศาลาคุ้ม
สองพันเด้ผมเป็นธรรมดาเด้
หมออ๋อ ก็ไอ้ผู้ใหญ่อันท่านรองสัจจาล่อมือนี้แล้วแต่ตะโกนมาเขาบุยเราล่อจากที่ออกมาล่อมือนี้เป็นมือสุดมือแน่ ไอ้งดนี่ไม่แปลกใจเลยเราหกสิบแล้วเกษียณอะไร